ถึงมวยคู่เอกของรายการศึกเพชรเกียรติเพชรจากสนามมวยเวทีลุมพินีครับโดยพันตรีหญิงพระนิชาธีระเดชพงศ์ครับคู่เดือดแห่งปีแน่นอนครับ เมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับนักชกจากบุรีรัมย์ครับเจอกับเสกสรรอขวัญเมืองนักชกจากพรหมคีรีนครศรีธรรมราช เสียแขกถอดมงคลให้กับเมืองไทยส่วนสุนทรอู่ทองถอดมงคลให้กับเสกสรรครับ ก็ตัดให้ดูก็ตั้งแต่ยกสองครับคุณผู้ชม โอ้โหกำปั้นขวาครับเสกสรรฮุกซ้ายครับเจอแข้งซ้ายของเมืองไทยครับ เสียบเข่าขวามาครับเสกสรรครับคนไม่ยอมคนครับเจอกับ ไอ้หนูสู้ไม่ถอยครับไอ้หนุ่มหน้าเดียวแล้วครับทางด้านของเมืองไทยครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีพันเอกพงษ์พันธ์รัตนสุนทรครับฟันศอกขวาครับเสกสรรครับ กำปั้นขวาครับสับล่างครับเมืองไทยครับ โยนเข่าขวาครับเสกสรรครับ แข้งซ้ายขณะที่เสกสรรนี่กำปั้นขวาครับศอกกลับครับ เมืองไทยยังหน้าเดียวนะครับเดินเข้าหาวางแข้งซ้ายครับเสกสรรแหมฟันศอกซ้ายฟันศอกขวาโต้ครับฟันศอกขวาคืนครับต่างคนต่างเฉียวครับ เอ้าเอาครั้งนี้โดนเต็มครับ ทั้งศอกทั้งเข่าเอากำปั้นขวาเสกสรรเมืองไทยตีเข่าขวาครับ ฟันศอกซ้ายแต่ว่าเสกสรรตั้งแขนดีครับอ้าวได้แข้งขวาครับเมืองไทย รูปร่างสูงยาวกว่าครับเจอกันมาล่าสุดนะครับก็เมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับ โอ้โหเกี่ยวแล้ววางขวาคืนฟันศอกขวาอีกทีครับเสกสรรครับโอ้โหวินาทีทองลูกติดตามแกดีครับอ้าวโยนข่าวเมืองไทยเสกสรรโยนคืนครับ ฟันศอกซ้ายศอกขวาครับยังเหนียวทั้งคู่ยังไม่มีใครแตกฟันศอกซ้ายครับเสกสรรครับ แม็กศอกขวาไม่ถึงครับเมืองไทยโยนเข่าซ้ายมา งัดศอกซ้ายเจอศอกขวาของเสกสรรครับศอกขวาไม่ถึงครับเจอเข่าขวาของเมืองไทยเกี่ยวแล้วต่อยขวาลำตัวครับ โอ้โหนี่ก็คือปล่อยไปทุกเม็ดหนักๆทั้งนั้นครับ ไม่มีออมครับอาวุธที่ออกนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเสียงปรบมือรอบสนามครับ นี่แหละครับ คู่มวยแห่งมหาชนอย่างแท้จริงครับ ต้องชกกันอย่างนี้ครับถึงจะอยู่ในใจแฟนครับ ไม่ใช่ว่าเออาขึ้นมาแล้วก็ดังเลยนะครับนี่โปรโมเตอร์ฉุนเกียรติเพชรครับ อ่ามาบอกทางด้านของเจ้าเมืองไทยครับก็เป็นมวยต่างศึกต่างสายแล้วครับ เสกสรรวันนี้มาเปลี่ยนไปเยอะนะครับเปลี่ยนไปตรงที่ว่าหน้าตาของเขาเด้งหล่อขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าใช้ ครีมของภรรยาครับที่ขายเสกสรรคอสเมติกนะครับที่หาดใหญ่ครับ จากคนที่หน้าดำๆกลายเป็นหน้าขาวเด้งไปเลยครับแสดงว่าของเขาดีจริงอ่ะไปซื้อหน่อย อ่ายกที่สามครับปล่อยตัวมาครับ เรื่องของตลาดหลักทรัพย์ในยกสามนะครับอยู่ที่ทางด้านของมุมแดงครับเมืองไทยยังต่อ สิบเอ็ดแปด ครับ มองอนาคตครับ มองอนาคตอีกแล้วครับอุ้ยฟันศอกขวาครับเมืองไทยครับกำปั้นขวาซ้ายครับเสกสรรครับ เจอกันมาที่เกาะสมุยนี่เป็นทางด้านของเสกสรรนะครับเอาชนะมาครับ ชนะมาแบบเมืองไทยคาใจอะครับ ฟันศอกขวาครับเสกสรรครับเมืองไทยแทงเข่าซ้ายครับ โยนเข่าขวาครับค่าตัวเกินหนึ่งแสนบาททั้งคู่แหละครับไม่ต้องสืบ ตีเข่าขวาครับเมืองไทยขวาละขวางไว้กำปั้นขวาซ้ายครับเจอศอกแม่เจอศอกแล้ววางแข้งเสกสรรแข้งขวาครับกำปั้นขวาครับโอ้โหเวียงมาทั้งไหล่ครับแล้วโดดด้วยครับดูครับกำปั้นซ้ายครับ อ้าวดันล้มลงไปครับ โอ้โหสุดแรงเกิดนะครับ โดนจริงเจ็บจริงครับคุณผู้ชมครับ คนหนึ่งขวางคนหนึ่งอยากล็อกคอครับแล้วก็ตียังไม่ชัดเจนทั้งคู่ดันออก กำปั้นขวาครับเจอศอกของเมืองไทยครับแม่ศอกแกนี่เร็วเหลือเกินนะครับเมืองไทยโยนเข่าขวาครับเสกสรรกำปั้นขวาซ้ายอัปเปอร์คัตขวาเอาก้นเตี้ยครับโอ้โห ถึงกระสุดนะครับทางด้านของเมืองไทยครับ โอ้เป็น เหล็กเป็นหินมาจากไหนเสกสรรก็คงนึกอย่างนั้นอัปเปอร์คัตครับอัปเปอร์คัตครับ อัปเปอร์คัตขวาครับอัปเปอร์คัตขวาครับอัปเปอร์คัตขวาครับ นำไปที่เดิมครับอัปเปอร์คัตขวาไม่โดนครับเมืองไทยฟื้นหรือยัง อัปเปอร์คัตขวาครับเสกสรร อัปเปอร์คัตขวาไม่โดนครับเจอเขี่ยขาหน้าอัปเปอร์คัตขวาครับเมืองไทยเดินครับโยนเข่าขวาอัปเปอร์คัตขวาแทงเข่าขวาครับเสกสรรอัปเปอร์คัตขวาอีกทีหนึ่งครับโอ้โหย้ำไปที่เดิมครับ โอ้โหนี่คือต้องบอกว่ากรามนี่ต้องแข็งจริงครับฟันนี่ต้องแข็งจริงครับ ไม่งั้นละกรามหักกรามฉีกฟันร่วงโอ้โห โอ้โหอัปเปอร์คัตขวาอีกแล้วครับเจอเข่าซ้ายของเมืองไทยอัปเปอร์คัตขวาครับเสกสรร แม่ต่อยกันได้มันถึงใจพระเดชพระคุณแฟนมวยจริงๆครับอัปเปอร์คัตขวาครับ วางแข้งขวาครับเสกสรรครับ กำปั้นขวาครับเสกสรรครับเมืองไทยแทงเข่าขวาครับ แข้งขวาครับเสกสรรโอ้โหรับเยอะครับเมืองไทยยกนี้ครับฟันศอกซ้ายครับเมืองไทย แล้วพยายามขวางครับขวางแล้วเสียบวางซ้ายมาครับเจอแข้งขวาของเสกสรรครับเมืองไทยแข้งขวาคืน อ้าว อ้าวครับหมัดหนึ่งสองสามครับโดนอีกแล้วครับเมืองไทยครับแทงเข่าขวาครับเสกสรรครับ กำปั้นซ้ายครับเมืองไทยฟันศอกไม่ถึงครับเจอเข่าขวาศอกเสกสรรครับแล้วก็หมดยกครับโอ้โห ปรบมืออีกแล้วครับท่าน ไม่ปรบได้ยังไงครับไม่ไม่ปรบมือนี่ใจแข็งตาย อ่าดูครับเสกสรรหน้าเด้งจริงๆครับ <laughs> ก็ร้านอยู่ที่หาดใหญ่นะครับเสกสรรคอสเมติกนะครับ อ่าหรือทักเฟซไปซื้อกับแกได้เลยครับ โอ้โห แต่ว่าเหนือหน้าเด้งนี้ต้องบอกว่าวันนี้ก็ยังสุดติ่งกระดิ่งแมวเหมือนเดิมนะครับสไตล์การชกของเสกสรรครับดูไม่เหมือนมีไม่ไม่มีตำรานะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าอาวุธที่ออกนี่อาวุธออกไม่หยุดแล้วก็ออกแล้วก็เน้นทุกลูก ตลาดหลักทรัพย์ในยกสี่ครับอยู่ที่น้ำเงินนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมา สามสอง นะครับ ก็ได้เยอะแต่ก็ไปไม่แพงนะครับเพราะว่าเขายังมองว่าเมืองไทยนี่กลับมาได้นะครับตายยากครับ ทุ่มทิ้งลงไปครับเมืองไทย แข้งซ้ายครับเมืองไทยครับต้องเดินนะครับเมืองไทยครับ คือถอยแล้วออกนี่แหมต้องบอกว่าแต้มแต้มต่อในในสมองกรรมการนี่จะน้อยครับ นี่ครับแข้งซ้ายครับเมืองไทยครับ อ่าละครับหมัดกับแข้งครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอะไรมันหนักกว่ากันนะครับ ต้องถามนักมวยทั้งคู่ดูครับเอาเตะหลุดครับ แถมไปหนึ่งปั๊บ แข้งขวาหลุดครับเจอเข่าขวาของเมืองไทยครับ หลุดบ่อยๆไม่ดีครับเสกสรรครับ เสียบขวาไปครับเมืองไทยตีขวาโต้ และด้วยบรรยากาศของแฟนมวยนะครับโอ้โหมหาศาลเก็บเงินได้สามล้านกว่านี่ นั่นหมายถึงว่าบรรยากาศมันคึกคักเป็นอย่างยิ่งครับ นี่แหละครับสะกดทุกสายตาครับมวยคู่นี้ครับ เดือดที่สุดแห่งค่ำคืนเลยครับ กรรมการแยกออกมาครับ เดินเข้าหาครับเสกสรรครับเมืองไทยถีบขวาไว้ ดูเหมือนสถานการณ์นี่ดูเหมือนจะตกเป็นรองนะครับแต่ไม่ได้เป็นรองนะครับเพียงแต่ว่าเป็นทรงเดินของเสกสรรครับ เดินเข้าหาครับเสกสรร กำปั้นขวาครับเมืองไทยรัดเอวครับตีเข่าขวาครับดันให้ล้มมา ก็เลยว่าทรงไม่สวยอยู่แล้วครับเสกสรรเอาประสานแข้งนี้ก้นจ้ำเบ้าครับ ดูแกว่งๆครับทางด้านของเสกสรรครับแต่ว่าแกนี่อ่อนนอกแข็งในจริงๆครับเดินต่อครับวางแข้งขวาหลุดเจอแข้งขวาอีกแล้วครับถีบซ้ายไปครับเจอแข้งขวาของเสกสรรตีเข่าซ้ายครับเสกสรรกำปั้นขวาครับแข้งซ้ายเมืองไทยมาเกี่ยวได้คืนด้วยแข้งขวาครับ วางแข้งขวาแล้วก็ขวาอีกทีหนึ่งครับ กรรมการแยกออกมาครับ เสกสรรยังเดินครับแข้งขวาไปครับ โอ้นี่ คือทั้งคู่ต่อยกันนี่แบบไม่ต้องคิดว่าพรุ่งนี้นี่ จะมีนัดคุยกับเสาไฟฟ้าหรือเปล่าครับ แข้งขวาครับเสกสรรครับ โอ้โห ต้องบอกว่าหัวใจมันน่ากราบจริงๆครับเอาแข้งซ้ายครับ ถีบขวาไปครับเมืองไทยเจอแข้งขวาของเสกสรรครับยกทิ้งไปเลยครับ เมืองไทย เสกสรรเดินต่อครับแข้งขวาครับเมืองไทยเกี่ยวได้วางแข้งขวาโต้ แข้งขวาครับเสกสรรครับเกี่ยวได้คืนด้วยขวาครับโอ้โห ขวาราคาครับ แล้วก็มาซอยเข่ากันเอาเสียบขวาครับเมืองไทยเจอแข้งขวาของเสกสรรครับโอ้พอแล้วครับกินน้ำก่อนครับ ปรบมืออีกแล้วครับปรบกันไม่เบื่อครับปรบกันแบบไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเพราะว่านักมวยก็ต่อยกันแบบลืมตายครับ อืมนี่แหละครับ บรรยากาศความยิ่งใหญ่ แล้วก็สองพี่น้องครับ ผู้พันแอลกับเดียเกียรติเพชรครับ แอลเกียรติแอลเกียรติเพชรกับเดียเกียรติเพชรครับ ลูกสาวลูกชายของโปรโมเตอร์ฉุนเกียรติเพชรยกสุดท้ายครับปล่อยตัวมาครับ ประมาณสิบหนึ่งครับอยู่ที่ทางด้านของเสกสรรได้เปรียบครับ เมืองไทยครับ โอ้ถอยถอยซะเยอะนะครับ ถ้าเกิดแกเดินนี่ผมเชื่อว่าอีกแบบหนึ่งเลยครับ ก็อยู่ที่การวางแผนนะครับ กองเชียร์มุมแดงก็มีหงุดหงิดหน่อยนะครับแหมก็ประมาณว่าบอกให้เดินบอกให้เดินมันก็ถอยมันก็ถอยครับ โอ้โหแข้งขวา ล้มลงไปครับเสกสรรอยู่ข้างล่าง เอาละครับรวบอีกแล้วครับ เดินต่อครับเมืองไทย เสกสรรไม่เล่นด้วยแล้วนะครับ เดินมาสี่ยกยกนี้ขอถอยมั่งกำปั้นขวาครับเสกสรรครับ ตีกลองเชิดครับหมดยกสุดท้ายครับ โอ้โห ดูครับสะใจครับ เสกสรรครับ อ่า สนุกถูกใจถึงใจจริงๆครับ กรรมการพงษ์พันธ์รัตนสุนทรครับรวบรวมคะแนน แล้วก็ชูมือไปที่เสกสรรอขวัญเมืองนะครับ จากพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับย้ำแค้นเอาชนะเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมได้อีกครั้งหนึ่งครับ หน้าเด้งมากครับต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยครับ